จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันที่ ยี่สิบสาม มีนาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า เทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมันสำหรับหุ้นรัสเซียเฮาก็งดให้แนวทางกันไปก่อนเนาะจ้า แต่ก่อนที่เฮาจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเฮากลับมาเบิ่งรายงานผลก่อนนอกจากของหุ้นสามรัฐที่เฮาให้ไป วันที่ ยี่สิบสอง มีนาเนาะว่าผลออกตัวใด กลับไปเบิ่งผลหุ้นอังกฤษกันก่อนเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปฟันซีวิ่งรูดหากับซีผลที่ออกมาบนออกหกเจ็ดสองล่างออกสามสามจ้ะสำหรับหุ้นอังกฤษเฮากับบ่เข้าเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะ เฮาก็เบิ่งผลหุ้นอังกฤษไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลหุ้นเยอรมันว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ สำหรับหุ้นเยอรมันเนาะเฮาก็หายไปฟันหาวิ่งรูดหกกับห้าผลที่ออกมาบนออกสามสองศูนย์ล่างออกสองสามจ้ะสำหรับหุ้นเยอรมันเฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะ ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันที่ ยี่สิบสาม มีนาเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันที่ ยี่สิบสาม มีนาเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งแนวทางหุ้นแรกก่อนเนาะจ้ะเนาะของหุ้นอังกฤษเนาะ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นจ้ะก็ให้เด่นหนึ่งกับเด่นสองไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันหนึ่งวิ่งรูดก็ให้สองกับหนึ่ง ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสี่จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นเยอรมันขออภัยจากของหุ้นอังกฤษไปแล้วเนาะจ้ะเนาะก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของหุ้นเยอรมันก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นหนึ่งกับเด่นสองไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันหนึ่งวิ่งรูดก็ให้สองกับหนึ่งไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองศูนย์จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดเนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันที่ ยี่สิบสาม มีนากันไปแล้วเนาะจ้ะเทิงหุ้นอังกฤษแล้วก็หุ้นเยอรมันเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะมักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า